เก็บอาการไม่อยู่ ก็ปล่อยเขาบ้างบางทีเขาให้เสพการแสดงในแต่ละเนื้อเรื่องว่าใครเกี่ยวในส่วนของบทบาทการแสดงหนูอยากให้เสพการแสดงในแต่ละเนื้อเรื่องว่าใครเกี่ยวใครใครคู่ใคร แต่บางครั้งอะบางคนอะบางคนเขาก็นอกบทอะเขาก็ไม่ไหวอะเขาก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่อะก็ก็ให้อภัยเขาหน่อยเข้าใจปะคือบางทีบทเขาไม่ได้เกี่ยวแต่เขาก็มีอารมณ์เฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อภัยเขานิดนึง คนเราอะเข้าใจไหมเขาเขามีเออมีห่วงมีห่วงเนี้ยเราอย่าไปห่วงศิลปินให้ศิลปินเขาห่วงกันเองโอเคป่ะคือเราก็เออ ปล่อยเขาเออสงสารเขาบางทีเขาไปนั่งกำหมัดอยู่ข้างหลังเนี้ยมันก็ไม่ได้ไงพอไปถึงลาดลีมันจะมีปัญหาคือบางทีก็เคลียร์ให้มันจบหน้าเวทีไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้พูดถึงใครนี่ไม่ได้เอ่ยถึงใครนี่พูดรวมๆว่าเออบางคนนะเขาเก็บอาการไม่อยู่ ก็ปล่อยเขาบ้างบางทีเขาก็เก็บอาการไม่อยู่เนาะ คือเขาไม่ได้ไม่ได้เล่นบทนั้นๆอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยเขาไป หนูอะนะพูดตรงๆนะ มันเก็บอาการไม่อยู่หรอก <laughs> ในส่วนของบทบาทการแสดงเขาเก็บอาการไม่อยู่ ก็ปล่อยเขาบ้างบางทีเขาให้เสพการแสดงในแต่ละเนื้อเรื่องว่าใครเกี่ยวในส่วนของบทบาทการแสดงหนูอยากให้เสพการแสดงในแต่ละเนื้อเรื่องว่าใครเกี่ยวใครใครคู่ใคร แต่บางครั้งอะบางคนอะบางคนเขาก็นอกบทอะเขาก็ไม่ไหวอะเขาก็เก็บอารมณ์ไม่อยู่อะก็ก็ให้อภัยเขาหน่อยเข้าใจปะคือบางทีบทเขาไม่ได้เกี่ยวแต่เขาก็มีอารมณ์เฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ให้อภัยเขานิดนึง คนเราอะเข้าใจไหมเขาเขามีเออมีห่วงมีห่วงเนี้ยเราอย่าไปห่วงศิลปินให้ศิลปินเขาห่วงกันเองโอเคป่ะคือเราก็เออ ปล่อยเขาเออสงสารเขาบางทีเขาไปนั่งกำหมัดอยู่ข้างหลังเนี้ยมันก็ไม่ได้ไงพอไปถึงลาดลีมันจะมีปัญหาคือบางทีก็เคลียร์ให้มันจบหน้าเวทีไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้พูดถึงใครนี่ไม่ได้เอ่ยถึงใครนี่พูดรวมๆว่าเออบางคนนะเขาเก็บอาการไม่อยู่ ก็ปล่อยเขาบ้างบางทีเขาก็เก็บอาการไม่อยู่เนาะ คือเขาไม่ได้ไม่ได้เล่นบทนั้นๆอย่างเงี้ยเขาก็ปล่อยเขาไป หนูอะนะพูดตรงๆนะ มันเก็บอาการไม่อยู่หรอก <laughs> ในส่วนของบทบาทการแสดง